กระผมนายเจริญโสเก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศ ประธานคณะกรรมการจัดงานพุทธาภิเษก พระพุทธศากยมุนีศรีประทุมมาศมิ่งมงคล พระประธานองค์ใหญ่ และฉลองสมโภชหอกลองหอระฆัง วัดสว่างโนนทันบัวมาศ พร้อมด้วยท่านผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชนจากสี่หมู่บ้าน ได้แก่บ้านบัวมาศหมู่ที่หนึ่งบ้านบัวมาศหมู่ที่สอง บ้านกกอกหมู่ที่ห้าและบ้านโนนทันหมู่ที่แปด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานพุทธาภิเษกพิธีบรรจุพุทธคุณลงในพระพุทธศากยมุนีศรีประทุมมาศมิ่งมงคล และฉลองสมโภชหอกลองหอระฆังของวัดสว่างวางโนนทันในวันนี้ วัดสว่างโนนทันตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่าง บ้านบัวมาศหมู่ที่หนึ่ง และบ้านโนนทันหมู่ที่แปดตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเป็นวัดเก่าแก่มีอายุหลายร้อยปี ซึ่งมีสิ่งก่อสร้างเช่นสิมหรือโบสถ์หลังเก่า ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากร ให้เป็นโบราณสถาน และเป็นมรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมของชุมชน นอกจากนี้แล้วยังมีสิ่งของต่างๆอาทิจัดได้ว่าเป็นโบราณวัตถุเป็นปูชนียวัตถุอีกมากมายที่ทางวัดได้เก็บสะสมเอาไว้ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักศิลปะและวัฒนธรรม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาสารคามร่วมกับพี่น้องในชุมชนทั้งสี่หมู่บ้านได้ร่วมกันรวบรวมสิ่งของต่างๆในวัดที่มีคุณค่าร่วมกับชาวบ้านที่ได้บริจาคให้ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์สู่ชุมชนตำบลบัวมาศ นอกจากนี้แล้ว ในพื้นที่ของตำบลบัวมาศยังมีแหล่งอารยธรรมโบราณคือกู่บัวมาศ ซึ่งได้ค้นพบ ซึ่งมีอายุนับพันปี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของชุมชนที่นี่ ในการจัดงานครั้งนี้ก็ขอนำเรียนต่อท่านประธานดังนี้หนึ่ง เพื่อเป็นการประกอบพิธีประจุพุทธคุณลงในพระพุทธศากยมุนีศรีปทุมมาศมิ่งมงคล พระประธานองค์ใหญ่ที่สร้างเสร็จ โดยพระเถรานุเถระผู้เชี่ยวชาญในการทำสมาธินั่งภาวนา เพ่งกระแสจิต คุณพระรัตนตรัยเข้าสู่พระพุทธรูปและวัตถุมงคลต่างๆข้อสองเป็นการส่งเสริมพุทธศิลป์ให้เจริญแพร่หลายข้อสามเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติธรรมและปัญญาชนบริสุทธิ์ ข้อสี่เป็นการประกอบพิธี ให้วัตถุมงคลที่นำเข้าสู่พิธีเป็นวัตถุที่ควรเคารพสักการะเป็นเครื่องหมายแห่งขวัญกำลังใจ เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ข้อห้าเพื่อข้อหกเป็นการส่งเสริมเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชน ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งสี่หมู่บ้าน รวมทั้งหน่วยงานของทางราชการเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวมาศ โรงเรียนบ้านบัวมาศบัวมาศชูศิลป์ ท่านผู้นำชุมชนและผู้ที่มีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ และที่สำคัญยิ่งก็คือ คณะกรรมการจัดงานขอขอบพระคุณคุณแม่พวงสันติโสภา ของครอบครัวซึ่งประกอบด้วยบุตรสาวและบุตรเขย คือก็คือคุณอุไรสันติโสภา และมิสเตอร์ปีเตอร์ไฮจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักของงานครั้งนี้ และทุกงานของชุมชนก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครอบครัวนี้มาโดยตลอด จึงขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผม ขอเรียนเชิญท่านดรสุทินคลังแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประธานในพิธีงานพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธศากยมุนีศรีปทุมมาศมิ่งมงคล และฉลองสมโภชหอกลองหอระฆังวัดสว่างโนนทันบัวมาศงานและลั่นฆ้องเพื่อความเป็นสิริมงคลของงานครั้งนี้ เรียนเชิญครับผม
คุณคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศ ประธานฝ่ายจัดงาน ท่าน สมาชิกองค์การสภาบริการบริหารส่วนจังหวัด มหาสารคามท่านสจชนิน มีนาสันติรักษ์ ท่านผู้นำชุมชนทุกท่าน พ่อบ้านแม่เมืองชาว ตำบลบัวมาศ ท่านผู้ใหญ่บ้านน้องญาติมิตรทั้งสี่หมู่บ้านและ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในงานแห่งนี้ ผมรู้สึกปิติเป็นกุศล อย่างยิ่งที่จะมาร่วมในพิธีอันเป็นมงคลยิ่ง โดยเฉพาะเป็นมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ นั่นก็คือ พิธีพุทธาภิเษก และพิธีประจุพุทธคุณลงในพระพุทธศากยมุนีศรีปทุมมาศมิ่งมงคล และฉลองสมโภชหอกลองหอระฆัง ของวัดสว่างโนนทันบัวมาศในวันนี้ ได้ทราบจากการกล่าวรายงานของท่านประธานจัดงาน ก็ได้แลเห็นซึ่งกุศลเจตนา ของท่านและ คณะกรรมการจัดงานรวมทั้งพี่น้องญาติท่านว่า ได้มีการตั้งใจตั้งมั่นคิดดีแล้วก็ทำดี เราก็เชื่อว่ากำลังจะเกิดมรรคผลที่ดี จุดประสงค์หรือกุศลเจตนาทุกอย่างที่ท่านได้วาดหวังไว้นั้น หรือว่าจะเป็นประโยชน์ยิ่งกับ ทั้งตัวท่านเอง ประโยชน์กับชุมชน โดยเฉพาะลูกหลานยุวชนเยาวชนคนรุ่นใหม่ เพราะเท่าที่ทราบตำบลบัวมาศ มีมรดก ทางพุทธศาสนา มีมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็มีมรดกของบรรพชน ของชาวบัวมาศที่ได้สร้างสมไว้ ก็ควรค่าและสมควรที่ท่านจะได้ ทำนุบำรุง แล้วก็สืบสานต่อ ผมได้ขึ้นไป สัมผัส ที่ศูนย์วัฒนธรรม ซึ่งเป็นมรดก ก็ได้เห็นของมีค่า เห็นร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของบรรพชน ที่ควรแก่การส่งเสริมบูชาแล้วก็ควรที่จะต้อง ให้เยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานได้ รับทราบแล้วก็เรียนรู้สืบทอดอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น การจัดงานวันนี้จึงถือว่าเป็นงานที่ ควรอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในวาระอันขึ้นปีใหม่ ก็เชื่อว่าจะเป็นกุศลอันแรงกล้า และกุศลอันสมบูรณ์ที่จะเกิดกับพี่น้องชาวตำบลบัวมาศทุกท่าน ก็ขอให้ ความตั้งใจดี การทำดี ของทุกท่านวันนี้ ได้บังเกิดผลดีอย่างที่ตั้งไว้ ผลดีดังกล่าวก็คือ ให้เกิดความเจริญ กับตัวท่านเองกับชุมชน ความเจริญที่ว่านั้นก็คือให้เกิดความเจริญ ในเรื่องของกาย ให้พี่น้องทุกท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปลอดโรคปลอดภัย ปวดแข้งปวดขาอยู่แล้วให้เศร้าคุณยาย หูตาให้แจ้ง ก็เก่า เบาหวานหรือโรคเก่าก็ให้เศร้าเด้อมีเด้อบอกผม เออ เฮ็ดหน้าให้มันเขา เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้มันคำมันคุ้น นี้ก็ถือได้เวลาที่กอบด้วยความเป็นมงคลยิ่ง ผมจึงขอเชิญชวนท่านประธาน ญาติมิตร ศาสนิกชนทุกท่าน ได้ รวมใจกัน เปิด งานสำคัญก็คือเปิดงานพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธศากยมุนีศรีปทุมมาศมิ่งมงคล และฉลองสมโภช หอกลองหอระฆังของวัดสว่างโนนทันบัวมาศณบัดนี้ สาธุ สาธุ ดังดีอยู่ดอกข้องกระไดเนาะ
ท่านผู้ใหญ่ผู้หา ได้ผูกผ้าขาวม้าให้ท่านประธานก็คือท่านดอกเตอรสุทินคลังแสง อันนี้ก็ว่าหยอกซื่อๆดอก วันนี้ก็ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้มอบของที่ระลึก มีผ้าขาวม้าเป็น ภูมิปัญญาของชาวบ้าน อีสานชาวบ้านของบ้านบ่มากเป็นภูมิปัญญา เป็นของที่ระลึก การบริหารส่วนตำบลบัวมาศได้มอบ ภาพหรือ
อลิตานุภาโว สัตตาราคาตุติ อลิตวานเมตังสเมตา ภาทันนา ตา วิจิตาจิตา ปริตังพันนัน โต สัพเพกาเมจารุเป กิริสิขารตเตจันเตเกวิมา เน อิเปดาเอจะคาเมตโลวนาคาเนเกหาวาตุมิเก ทิเต โอมาจยันตุเท วาตาภา ริสเม ยะถาคันตปนาคัง ติทันตาสันติเก ยังนิวารวาจนัง สาธโมเม สุนัน ตุ ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับอาจารย์ท่านประธาน ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับท่าน ทั้งทั้งที่ท่านติดภารกิจนะครับท่านก็ต้อง อยู่เพื่อเอาให้อ้อมไปเด้อ อ้อมไปเออใช่ใช่ดนตรีขึ้น อ้อมไปเด้อ เชิญเชิญครับพี่น้องครับพี่น้องมาโปรย นะดอกไม้ อ่าย่างหมดเด้อจงเพื่อว่าอีก อ่าเปิดรอบๆเลยนะครับเปิดรอบๆเลย
อ่ารอบๆนะครับท่านโปรยแล้วก็ให้โอกาสกับพี่น้องสาธุชนเรามาโปรยด้วยนะครับ รอบๆเลยนะครับรอบๆรอบเวียนได้เลย อ่า เชิญเลยครับ ครับเสร็จจากนี้นะครับเสร็จจากพิธีเซ่นไหว้แล้วก็จะมีนางรำนะครับมาเพื่อ เพื่อถวายในการพิธีบวงสรวง นางรำนะครับนางรำ ขอท่านได้มาเข้าประจำที่ได้เลยนะครับ นางรำ มาลำเพื่อที่จะ สักการะ สักการะกราบไหว้ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในพิธีนี้นะครับ เชิญนางรำเลยครับตรงนี้เชิญนางรำเลย เออเชิญทุกท่านครับโอ้ยเข้าต่อ
ขึ้น สักการะกราบไหว้ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเราเชิญเชิญบูชาได้เลยนะครับแล้วก็ขึ้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่มา ช่วยในการที่จะให้ความสะดวก